มันรู้สึกหิวมากวันนี้ ก็เลยว่าจะออกไปหาซื้ออะไรแถวนี้แหละ ผักเผือกอะไรเงี้ย มะละกอเราก็มันไม่ได้กินแล้วอะ <laughs> มันทิ้งไปแล้วอะ แล้วตอนนั้นมันมีคนว่าปลูกหน้าบ้านไม่ดี เราก็ตัดทิ้งไปหมดแล้ว ก็เลยปลูกใหม่ แต่มันยังไม่ได้กินเนี่ย เดี๋ยวจะออกไปหาซื้อมะละกอกินเนี่ย ไขรถก่อน นี่สระผมมาใหม่เนี่ย สระผม สระผม หากุญแจรถก่อน มาละ ใส่หมวกก่อน มันตลาดอยู่ใกล้ๆนี่แหละ โอ้โห นี่ วันนั้นเราไปซื้อต้น เขาเรียกว่าต้นอะไรนะ เนี่ย เขาเรียกต้นพยับหมอก ไปซื้อมา เพราะว่านี่มันเป็นหัวใจใหญ่ของเราเนาะ แล้วเราก็ยังไม่ได้ปลูกอะไรเนี่ย นานแล้วล่ะ แล้วก็ตอนนี้มันได้เวลาแล้ว เราอยากจะปลูก แต่มันต้องไปซื้อเพิ่มอีกนะ เพราะว่าพยับหมอกสีฟ้าเนี่ย มันไม่เต็มหัวใจใหญ่นี่ แล้วเราก็ถนอมมาว่าจะปลูกอะไร เคยปลูกไอ้นี่มาครั้งหนึ่งแหละ ไอ้คุณนายตื่นสาย แล้วเวลามันไม่มีแดดก็ไม่ดอก เราก็เลยทิ้งไป แต่อันนี้แพรเซี่ยงไฮ้นี่ หัวใจเสี้ยวนี่แพรเซี่ยงไฮ้ ก็ไม่ได้รดน้ำนานแล้วล่ะ ตั้งแต่ที่ว่าเราไม่ได้ใช้น้ำบาดาลมาใช้ประปาหมู่บ้านเนี่ย มันไม่ชอบนะ ก็เลยไม่ค่อยได้รดน้ำมัน อันนั้น นี่มันต้องใส่ซื้อมาอีกเนี่ย แล้วเดือนหน้าจะซื้อให้เต็มเลย <laughs> โห มะพร้าวสิ ตอนนั้นเราเอาลงซะเยอะเลย เพื่อนมาก็แจกแจกเพื่อนๆไป เดี๋ยวขับรถก่อน ออกไปหาอะไรกิน <laughs> ไปหามะละกอนี่แหละ นี่ต้นมังคุด ตามตำราเขาบอกว่ามันไม่ชอบอยู่โดดเดี่ยว มันต้องอยู่ติดกับต้นอะไรก็ได้แข่งกันเนี่ย เราก็เลยปลูกติดกับต้นจำปีเนี่ย จำปีใหญ่กว่ามันเนี่ย อันนี้ต้นมังคุด เดี๋ยวขับรถก่อน ซื้อแถวนี้แหละ มันมีหลายอย่างนะ คนสวนเอามาขาย กะหล่ำก็ถูก อะไรก็ถูกเนี่ย โอ้ ไปเปิดหน้าบ้านก่อนสินะ ยังไม่ได้เลื่อนประตูเลย เสียงตายก็น่าดู เพลงแอดคาราบาว เดี๋ยวเลื่อนประตูก่อน ประตูติดซีดี สะท้อนแสง วันนี้เราจะไปทางปางเป้าแล้วเนี่ย ออกไปทางนี้ นี่วันนี้ไปทางแม่ขจาน นี่ไปทางปางเป้าเราจะไปทางนี้ โอ้มะยมเรามันก็ดกมากเลย เราก็เก็บไป ดองไว้แล้ว แล้วก็ไม่กิน ลูกใหญ่เราไปดองหมดแล้ว ไม่มี เดี๋ยวมันจะมีอะไรขาย โอ้เสียดายนะมะละกอเราตัดทิ้งไป ก็มีคนบอกว่าอย่าปลูกไว้หน้าบ้านอะไรเงี้ย เราก็เลยตัดทิ้งไปหมดแล้วปลูกใหม่แล้วมันยังไม่โต ปลูกไว้หน้าบ้าน กี่นาทีแล้วเนี่ย4ละ เข้ารถก่อน ห่างไกลแค่ไม้มือจับ กลับเหมือนมีกลมนต์ดำ เอื้อมคว้ามือกำได้ แต่ว่างมา จะเอากล้องตั้งในรถ ใช้ชีวิตคนเดียวมานานนะเนาะ อะไรที่ลำบากมันก็รู้สึกว่าชินไปเลย ทำอะไรคนเดียวตั้งกล้องคนเดียวอะไรคนเดียว ชีวิตนี้ จะตายอย่างโดดเดี่ยวเปล่าเนี่ย พิงไม่ได้เหรอ เฮ้ย โอ๊ย ตาย พิงแบบไหนดีวะ ไม่ต้องเลยเนี่ย กว่าจะออกจากบ้านได้ 8 นาทีพอดี มา ต้องได้ตั้งกล้องกัน ต้องตั้งกล้องแล้ว 8 นาทีแล้ว ห่างไกลแค่ไม้มือจับ กับเหมือนมีกลมนต์ดำ 8 นาทีแล้ว